คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าทนายตั้มไปที่สน.เตาปูนถี่มาก
ค่ะ
หลักฐานมีไปเพิ่มทุกๆวันเลยล่าสุดเนี่ยเป็นหลักฐานที่หลายคนรอมานานแล้วว่าเมื่อไหร่จะได้เห็น
อืม
คือการเปิดแผนผังเส้นทางการเงินจากคุณพิมพ์วิไลนะคะไปสู่บัญชีของตำรวจ
ใช
พูด่ง่ายๆแบบนี้เลยมีกี่โรงพักมีหน่วยงานไหนบ้างนะคะที่ทางคุณพิมพ์วิไลเนี่ยต้องโอนเงินไปให้เป็นประจำ
ค่ะ
หลายคนรอตรงนี้นะกระแต
คือคุณพิมพ์วิไลเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า คือฝากทนายตั้มพูดอะนะว่าส่งเงินให้ทุกเดือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มาจับเขาเนี่ยเขาไม่ยอมตายคนเดียวนะคะใช้คำนี้เลยนะ
ค่ะ
แต่ตายก็ตายไปหมดด้วยกัน
ใช่ คือที่ที่ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่ออกมาเปิดเผยเพราะว่ากำลังพยายามรวบรวมหลักฐานอยู่ว่าต้องเอาให้ครบต้องเอาให้จริงจังเลยนะคะว่าทั้งหมดนี้คือเส้นทางการเงินที่ส่งไปถึงมือตำรวจแน่นอนดังนั้นค่ะทนายตั้มก็พาพยานคือคุณพิมพ์วิไลเนี่ยไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจ่ายเงินให้บัญชีในหน่วยงานตำรวจในคดีเว็บพนัน
อืม
BNK นะคะแล้วยังมีอีกหลายเรื่องที่ทนายตั้มเหมือนกับประหลาดใจแปลกใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขตอำนาจการสอบสวนสน.เตาปูนเริ่มไม่มั่นใจแล้วหรือเปล่าว่าเอ๊ะมันยังอยู่ในอำนาจของสน.เตาปูนหรือเปล่าอันนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันมาเรื่องนี้ก่อนทนายตั้มค่ะทนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนพร้อมด้วยพยานอีกสองปากก็คือคุณพิมพ์วิไลและสายลับอีกหนึ่งคนที่เป็นคนจ่ายเงินให้บัญชีในหน่วยงานตำรวจเดินทางให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางการเงินกับพนักงานสอบสวนที่สน.เตาปูนนะคะทนายตั้มบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าวันนี้นำหลักฐานใหม่มาให้ตำรวจเพิ่มเติมเป็นผังเส้นทางการเงินเลยนะคะมันเป็นการโยงเงินเนี่ยออกจากบัญชีคุณพิมพ์วิไลไปสู่บัญชีไหนใครบ้างและสุดท้ายไปจู่ที่ไหนคือโอนเงินผ่านบัญชีม้าไปที่หน่วยงานต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเป็นการจ่ายสวยเว็บพนันยอดเงินเดือนละหนึ่งล้านบาทซึ่งเป็นการจ่ายเงินให้กับหน่วยงานไซเบอร์เพียงหน่วยเดียวและยังมีในหน่วยงานอื่นๆที่อยู่ในกระบวนการตรวจสอบว่ามีหน่วยไหนบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องและมียอดเงินอีกเท่าไหร่แล้วยังนำข้อมูลแชทหลักฐานการจ่ายเงินมีการส่งสลิปให้กันด้วยนะคะอันนี้เป็นหลักฐานที่ดีเลยค่ะคุณผู้ชมนะเวลาโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปให้กันแบบนี้แล้วยังมี
อืม อืม
statement ค่ะ statement ก็จะเป็นหลักฐานที่ดีจากทางธนาคารว่าจากบัญชีนี้โอนเงินไปให้บัญชีไหน
ค่ะ
ให้ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดเมื่อวานนี้เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าสุดท้ายจะไปเกี่ยวข้องกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างไรค่ะซึ่งทนายตั้มยืนยันว่าหลักฐานที่นำมาวันนี้ไม่ใช่หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับผบ.ตร.อย่างเดียว
อืม
ถ้ามีการตรวจสอบว่ามันไปเกี่ยวข้องกับคนสนิทใกล้ชิดก็จะไม่ละเว้นเช่นเดียวกันนะคะถ้าบัญชีม้าโยงไปถึงต้องดำเนินการคดีฟอกเงินกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและเชื่อว่าหลักฐานที่เอามาให้กับเจ้าหน้าที่จะสามารถออกหมายผู้ต้องหาได้เพิ่มในเร็วๆนี้นั่นเองเอาไปฟังทนายตั้มค่ะ
ก็วันนี้จริงๆแล้วสามปากเนี่ยก็เป็นปากที่สำคัญทั้งนั้นนะครับมีผมเนี่ยซึ่งเป็นผู้กล่าวหาแล้วก็สายลับคนที่รู้เห็นการทำงานว่ารับเงินส่วยจากที่ไหนมาบ้างแล้วก็ จ่ายให้ใครที่ห้องไหนใครเป็นคนเก็บเงินบ้างแล้วก็ ปากที่สามเนี่ยก็คือ พิมพ์วิไลนะครับที่เป็นคนจ่ายส่วย เดี๋ยววันนี้เขากำลังจะให้การนะครับก็คงจะให้การไปถึงว่า ได้จ่ายให้กับเว็บไหนเอ่อเว็บเขาเป็นตัวแทนของเว็บจ่ายให้ใครบ้างนะครับกี่หน่วยงานนะ เดี๋ยวคงจะไปเปิดเผยกับพนักงานสอบสวนหมดทุกอย่างแหละเวลาเขาพูดกับสื่อเขาคงจะไม่อยากจะพูดอะไรให้มันชัดเจนมากนะครับ แล้วก็หลักฐานที่มีตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจคงจะต้องขอ statement อีกสักอย่างหนึ่งนะครับ statement เพื่อจะมารองรับว่าไอ้สิ่งที่มีการโอนเงินเนี่ยมันเป็นการโอนเงินจริงนะครับ นะคชาชาณัฐพงศ์มีรายได้อะไรที่ใครจะต้องโอนเงินมาให้ทีหลายๆล้านต่อเดือนนะครับก็คิดว่าหลักฐานทั้งหมดที่ยื่นวันนี้เนี่ยตำรวจน่าจะออกหมายเรียกผู้ต้องหาได้นะครับในเร็ววันนี้
เนี่ยค่ะก็น่าจะเรียกได้ในเร็ววันนี้นะคะคุณพิมพ์วิไลคุณผู้ชมเธอบอกว่าเธอมาให้การตามหลักฐานที่มียืนยันว่าไม่ได้มีใครขู่เข็นหรือว่าบังคับให้เธอเดินทางมาแต่อย่างใดนะคะแต่ยอมรับตรงนี้ว่ามีการโอนเงินเป็นหลักล้านบาทให้กับหน่วยงานตำรวจจริงๆมาวันนี้เนี่ยไม่ได้มากลั่นแกล้งใครเพียงเป็นการนำหลักฐานนะคะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเท่านั้นเธอกังวลค่ะว่าเรื่องของการถูกดำเนินคดีเธอก็จะโดนไปด้วยนะแต่ก็พร้อมที่จะต่อสู้นะคะแล้วก็ย้ำว่าความจริงก็คือความจริงค่ะ
ก่อนหน้านี้มีคนโทรข่มขู่มีข่มขู่บ้างไหมครับ
ไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
อืม หลายคนอยากรู้สาเหตุที่วันนี้ออกมา
ฮัลโหล
เพราะอะไรอะคะ
ฮัลโหล
เอ่อ
สั้นๆก็ได้
ไม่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 ขอตอบได้ไหม
อืม
เราอยากสู้คดีหรืออยากแสดงความบริสุทธิ์ใจอะไรไหมที่เรา
เนี่ยค่ะก็นักข่าวพยายามถามนะคะว่ามีคนอยากรู้ว่าก็ตั้งนานแล้วเนาะที่ส่งอะทำไมเพิ่งออกมาตอนนี้นะคะเธอก็บอกไม่ขอพูดในเรื่องนี้นอกจากนี้ทนายตั้มก็ได้โพสต์
อืม ทำไมไม่ออกมา ค่ะ
Facebook ก็ค่ะอย่างที่บอกว่าคุณพิมพ์วิไลให้การกับพนักงานสอบสวนว่าโอนเงินให้ตำรวจหน่วยงานไหนอย่างไรบ้างมากน้อยอยู่ที่ความสำคัญแต่ที่เธอเจ็บใจมากที่สุดก็คือการโอนให้ชุด พี ซี ที สี่ ทุกเดือนแล้วมาจับหนูทำไมถ้าอย่างนั้นหนูจะไม่ยอมตายคนเดียวหรอกถ้าจะโดนก็โดนด้วยกันค่ะ
อืม ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่ามันมีหลักฐานที่โยงไปถึงอะหน่วยงานต่างๆ ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อีกโพสต์หนึ่งคุณผู้ชม อันนี้เป็นโพสต์ของทนายตั้มนะคะ ที่ตั้งข้อสังเกตบอกว่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ว่าวันนี้ผมไปสอบพยานคดีผบตรเอี่ยวฟอกเงิน ตอนสอบผมเป็นพยานก็เริ่มรู้สึกแปลกๆละ ตำรวจพยายามถามถึงเรื่องเขตอำนาจสอบสวนว่าอาจจะไม่อยู่ที่สน.เตาปูนก็ได้นะ
อืม
เอ้ย
อืม
ไปถึงจุดนั้นทนายตั้มบอกผมก็งง หรือเพราะเป็นคดีผบตรเลยเริ่มเกรงกลัวไม่กล้าทำคดีแล้ว
ค่ะ
ผมกลับมาบ้านเห็นอาจารย์เดชาให้สัมภาษณ์ทาง พี พี ที วี บอกว่าตำรวจกะจะโอนสำนวนให้ปปปปปชหรือไม่ ก็โรงพักที่มีการโอนเงิน แกได้ข่าวมาจากตำรวจที่รู้จักกัน ผมชักไม่เชื่อใจพนักงานสอบสวนเตาปูนซะแล้ว ว่าอาจจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องหาหรือไม่ โดยการโอนสำนวนกันไปมาดึงเชง หาช่องทางสั่งไม่ฟ้อง ถ้าทำแบบนั้นก็เตรียมตัวถูกดำเนินคดีกันเองได้เลย หนึ่งห้าเจ็ด เนื้อเนื้อเน้นเน้นเต็มข้อค่ะ โอ้
คือไม่ใช่แค่ตำรวจที่มีชื่ออยู่ในเอกสารหลักฐานนะ ตำรวจที่ทำคดีแล้วจะหลบจะเลี่ยงหรือว่าไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ก็เตรียมจะฟ้องต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ อืม